เค้กกล้วยหอม เอยสักรวาสารพัด จัดแจงแต่ง ข้าวของแพงพึงระมัดระวังมัน ข้าวของเหลืออย่าทิ้งขว้างหมดเปลืองครัน จัดแจงกันสรรแต่งสำแดง ฤทธิ์ กล้วยหอมงอมงอมแล้วไม่ได้ที่ จัดแจงตีกวนเข้า เคล้าแป้งชีส ชินาม่อนร่อนน้ำตาลแดง พอดี อบเร็วรี่เค้กกล้วยหอม